นะมาเล่มที่หนึ่งนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ ลูกค้ากสิเห็นอยู่ดอกเนาะ เล่มที่หนึ่งนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ จะเป็นโบวี่นะคะลูกค้าโบวี่นะคะมันนะคะ ขัดขาวนะคะลูกค้าขัดขาวนะคะขัดขาว ด้ามไม้พยุงนะคะ full tang นะคะ ด้ามไม้พยุง full tang นะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ นะ มา เหล็กจะเป็นเหล็ก SUP9 นะงานตีร้อนนะคะลูกค้าชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะสนิมขึ้นปกตินะคะลูกค้าสนิมขึ้นปกตินะคะมาความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 9.7 นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.1 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 5 มิล นะคะด้ามยาว นะคะจะอยู่ที่ 5.2 นิ้วนะคะ สวัสดีลูกค้าทั้ง 23 ท่านนะคะ มีรอยยิ้มกันหรือเปล่าวันนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ 1,100 บาท ถ้วนนะคะรวมส่งนะพร้อมโอนนะคะจุ่มจัดโปรให้แล้วนะคะ มาเล่มที่2เล่มที่2โบวี่เหมือนกันนะคะลูกค้าโบวี่เหมือนกันนะคะจะเป็น ทิ้งผิวไฟนะคะ หมุดโมเสกนะคะที่รอยเชือกครบนะคะมันฉี่หรือยัง มันฉี่หรือยัง
จูไม่เห็น
ด้ามไม้พยุงนะคะ full tang นะคะ full tang ทิ้งผิวไฟ นะคะ เหล็กแหนบนะคะ งานตีร้อนนะคะชุบน้ำมันนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 9.7 นิ้วนะคะความกว้าง 2.1 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 5 มิล นะคะด้ามยาว จะอยู่ที่ 5.3 นิ้ว เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ อาจจะรู้ แต่ว่ามันเปลี่ยน ทีมเดิมจะเปลี่ยนเขาออกนะ
ทีมไหน
1,000 บาทถ้วนนะคะรวมส่ง ปลายทางเพิ่ม100นะคะ มาเล่มที่3เล่มที่3
บ่เป็นลูกน้องกัน น้ำนี่คือเปียกหมดเลย
โบวี่นะคะ โบวี่ เล่มที่ 3 โบวี่นะคะ นะ ฟูแท้ง ด้ามไม้พยุง ทิ้งผิวไฟ เหล็กแหนบ งานตีร้อนนะคะ มีนาคือดื้อแท้มีนา
มีนาลง
มันเป็นหยังก็มื้อนี่ หืม เอาเสือกมาผูกมันเลย เอาเสือกมาผูกมันไว้อยู่นอน บ่ให้มันย่างไปไกลนะ มันเป็นหยัง มันฮ้อน มันดื้อบ่ ฉีดยาก็คือฉีดแล้วได้พิษสุนัขบ้า <laughs> แต่ว่ามึงบ้าอย่างอื่นนะมา ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 10.3 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 2.1 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 5.9 นิ้วนะคะ
ออกไป นั่ง
นะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,100 บาทถ้วนนะคะ รวมส่งนะ รวมส่งแล้วก็ถือว่าถูกเลยลูกค้า ลูกค้าเบิ่งงานแล้วลูกค้าว่าถูกเลยนะคะ ดูงานของจุ๋มก่อนนะ อันนี้เป็นงานใบมีด ขัดใบมีดนะจ๊ะ ขัดใบมีด ทำลายใบมีด ว้าวผิด ว้าวผิดอีกแล้ว มา หมุดหัวเสนที่เราเชือกครบนะคะ ฟูลแทง ตรงปกแน่นอนค่ะลูกค้า จะให้ดูก่อน งานตรงปกแน่นอนนะคะ นะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 11.2 นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.4 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 6 มิลนะคะด้ามยาว นะคะจะอยู่ที่ 5.9 นิ้วนะคะ 11.3 นิ้ว ทำลายใบมีดนะคะ 11.3 นิ้วนะคะ ลายสวย ทำสวยงานละเอียดแน่นอนเฉพาะมีดด้ามไม้พยุงนะคะฟูลแทง เกือบลืม นะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ 1,390 นะคะรวมส่งอันนี้จุ๋มยังจัดโปรโมชั่นให้อยู่นะช่างบอกว่าจัดโปรไปก่อนนะคะ ให้ลูกค้าไปก่อนนะคะเพราะว่ามันมี อุทกภัยหน่อยนะนะคะ จุ่มกับอุทกภัยคือกันนั่นแหละ จุ่มต่อแล้วลูกค้ายังมาต่อจะพี่ได้จุ่มกับ กระทบ กับภัย กระทบจุ่มเลยนี่แหละนะคะ มา เล่มที่2เล่มที่5
อยู่ดีๆ
เล่มที่5จะเป็นมาเชเต้นะคะลูกค้า จะให้ดูก่อนนะงานนะคะ นี่คือการไลฟ์สดนะลูกค้าให้ดูงานชัดๆเลย ทำลายใบมีดนะคะเห็นบนลูกค้าเนี่ยตรงปลายๆนี่จุดใช้เบอร์ให้เป็นลูกนะเป็นมิตินะคะลูกค้า
อย่า
ด้ามไม้พยุง หมุดโมเสกที่ร้อยเชือก ครบนะคะฟูลแท้งนะคะลูกค้า
ออกไปอยู่ข้างนอกเลย
ทำเป็นสัญญักนะคะ สัญญักถึงทำลาย นะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะลูกค้ารับเล่มไหนก็คือเล่มนั้นไปเลยนะคะ นอกจากเป็นงานสั่งนะคะ ครับ นะ มาเชเต้ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 11.2 นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.3 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 6 มิลนะคะด้ามยาว นะคะจะอยู่ที่ 5.2 นิ้ว นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะฟูลแท้งนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ 1,390 นะคะรวมส่ง พร้อมโอนนะจ๊ะ เล่มที่6นะคะ6เล่มที่6จะเป็นมาเชเต้ ขัดขาวนะคะ สันหยัก ด้ามไม้พยุง ฟูลแท้งนะคะ ให้ดูรอบๆก่อนนะคะ ขัดขาวนะคะ เหล็ก SUP9 นะคะ งานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ งาน handmade นะคะ สนิมขึ้นปกตินะคะ ลูกค้าสามารถทาน้ำมันพืชทั่วไปในครัวเรือนลูกค้าได้เลยนะคะแต่ว่าจุ๋มจะทาน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะคะ จัดโปรว่าจ้ะความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 13 13.1 ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.2 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 6.1 นิ้วนะคะ อันนี้สิประมาณถือว่าประมาณมันก็บดีอีกเอา700-800 กรัมนะคะจุ่มว่าจะซื้อตาช่างจุดตัวพี่แต่ลืมนะ สวยเล่มนี้ค่ะสวยรู้ ยังไงก็อย่างนั้นเลยลูกค้าเห็นอันนี้แหละนะคะเล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะ 13.1 นิ้วนะคะ เป็นงาน handmade มันเลยมีจุดจุดนะ1,590นะจ๊ะ อันนี้จัดโปรเลยได้ 1,590
เอาอีมีนาออกไปดีกว่า มันดื้อ
ฮะ
อยู่ไม่สุขออกไป
เอาเชือกมาผูกมันอย่างวะมันดื้ออย่างกับบุ้งมันเนี่ยมีนานะ
ออกมา
อย่ากลับไปยุ่งหลวงตาบุ หื
ออกไป
กลับไปยุ่งหลวงตาคือเอาไอ้โพดเด้อมีนาเด้อ
อืม
มันก็ดื้อแท้เล่มที่7นะคะ จะเป็นแลมโบ้แลมโบ้แลมโบ้เหล็กแหนบทิ้งผิวไฟนะจ๊ะทิ้งผิวไฟนะจ๊ะ ด้ามไม้พยุงนะคะ full tang นะคะเปิดพัดลมให้มัน
เปิดแล้ว
ฟูลแทงนะคะด้ามไม้พยุงนะคะ full tang นะคะ หมุดมือเสกที่โรยเชือกครบนะคะ ลูกค้า
ดาวลุง
นะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 13.2 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.5 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 8 มิล ด้ามยาวจะอยู่ที่ 6.1 นิ้วนะคะลูกค้า เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,490 มา ลดให้เลยได้ 1,000